ฉันยืนอยู่ข้างถนนข้างสภาเกียรติกายตรงนี้ค่ะ ดิฉันจำได้ วันนั้นนะคะ ดิฉันก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่ อยากจะเรียกร้องนะคะ รัฐบาลทรราช ที่มาจากการยึดอำนาจให้ลงจากอำนาจ เป็นคนหนึ่งที่อยากจะเห็นประเทศนี้ค่ะ มีรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชน มีอนาคตที่สดใส ให้คนวัยกลางคนแบบพวกเราได้สร้างครอบครัวได้สร้างเนื้อสร้างตัว นะคะ ประชาชนที่ถูกดำเนินคดีนะคะจากสถานการณ์การชุมนุม เห็นต่างทางการเมืองมีแล้วนะคะ 1,918 คนในจำนวนนี้มี 1,230 คดี มี เยาวชนนะคะคนหนุ่มสาวที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำทั้งที่ทุกวันนี้พวกเขาควรที่จะออกมาเรียนหนังสือออกมาทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวออกมาทำตามความฝันของเขาแต่ พวกเขา กลับต้องใช้ชีวิตอยู่ในห้องขังนะคะ สิทธิในการประกันตัวที่ควรจะเป็นของประชาชนทุกคน นะคะ กลับถูกริดรอน กลับมีคนที่ต้องอดอาหารค่ะเกือบตายเพื่อที่จะเรียกร้องแค่สิทธิ์ในการประกันตัวที่ควรจะได้รับอยู่แล้วนะคะ ประชาชนที่ เป็นเยาวชนเป็นคนหนุ่มสาวเป็นอนาคตของประเทศนี้นะคะ กลับต้องไปอยู่ในห้องขังแต่ตัวการใหญ่ของเรื่องนี้ค่ะ ทรราชที่สร้างความชิบหายให้ประเทศนี้มา10 ปีสร้างความโกรธแค้นให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนสร้างความเสียหายให้ประเทศนี้ไม่รู้ว่าอีก10 ปีข้างหน้าจะแก้ไขสิ่งที่สร้างเอาไว้ได้หรือเปล่าเลยประยุทธ์จันทร์โอชา ทุกวันนี้ นะคะลงจากอำนาจ ลอยหน้าลอยตาเสวยสุขตอนนี้เที่ยวอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ยึดอำนาจจากคน70 ล้านคนนะคะกระทำสิ่งที่เรียกว่าอาชญากรรมที่ร้ายแรงที่สุดแต่ทุกวันนี้นะคะลงจากอำนาจสบายใจเฉิบ เพื่อนที่เคยกอดคอกันแล้วบอกว่าจะช่วยกันเช็คบิลทุกวันนี้ จูบปากกับเผด็จการ แล้วก็ ปล่อยให้เผด็จการลอยหน้าลอยตานะคะ เสวยสุข